อันนี้ เอ๊ะ ฉันให้ ให้ฉันเหรอ ยังมีอีกไหม มีอะไร ก็พลาสเตอร์ไง ทำไมต้องเป็นพลาสเตอร์ด้วยล่ะ อ้าว ก็อันนี้เป็นของแถมที่ซื้อพลาสเตอร์มาไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ของแถมอะไร อันนี้ฉันตั้งใจซื้อมาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ จะมาบอกว่าเป็นของแถมได้ยังไง อ๋อ ที่แท้ อันนี้ก็ซื้อมาให้ฉันโดยเฉพาะสินะ ไม่คุยกับเธอแล้ว อ้าว แล้วอันนี้อะไรล่ะ เธอก็เปิดดูเองสิ ของขวัญถ้าจะให้เซอร์ไพรส์มันต้องเก็บไว้เปิดดูตอนท้ายดีกว่า ที่แท้ อี้หลินก็ปฏิเสธคนไม่เป็นจริงๆด้วยสินะ ทำไมถึงชอบทำเหมือนเราเป็นคนซื่อบื้ออยู่เรื่อยเลยนะ ฟานอี้หลิน เธอมาตอบข้อนี้เลยนะ ค่ะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปหาไอดอลที่ชมรมวูซูกัน หืม แต่ฉันยังต้องทำการบ้านอีกหน่อยนะ เธอไปก่อนเลยก็ได้ อ้าวเหรอ งั้นก็ได้ ถ้างานเธอเสร็จแล้วรีบตามมานะ อืม เอาล่ะ เสร็จแล้ว รั่วซีน่าจะเปิดดูแล้วมั้ง มันต้องใส่ได้พอดีแน่ๆเลย อีหลินทางนี้ทางนี้ ทำไมเธอถึงชอบมาที่นี่อยู่เรื่อยเลยนะ เธอก็เหมือนกันเถอะ อ้าว ก็ฉันเป็นผู้สนับสนุนของชมรมเธอนะ ฉันจะมาดูนักแสดงของฉันไม่ได้หรือไง มีเงินแล้วนึกว่าวิเศษวิโสนักหรือไงเธอน่ะ ยังไม่ได้ใส่ หรือว่ายังไม่ได้เปิดดูนะ อ้าว อี้หลินมาแล้วเหรอ จะมาพูดเรื่องนั้นใช่ไหมล่ะ คือว่าอันเนี้ย ขอบใจมากนะ ฉันใส่ได้พอดีเลย ที่แท้เขาก็ลองใส่แล้วสินะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ เสียงใครวะ ฉันอยากได้ไอ้นี่อยู่พอดีเลย ดีแล้ว เธอชอบก็ดีแล้ว เอ๊ะ ใต้เซี่ยวเจีย นี่เธอให้เหรอ นี่เธอเอาของให้ไอดอลเหรอ นี่เธอติดสินบนไอดอลใช่ไหม พูดอะไรของเธอ นี่เป็นของที่แสดงการขอโทษจากฉันนะ เอาล่ะ เอาล่ะ ในเมื่อเป็นของแสดงการขอโทษ ถ้าอย่างนั้นฉันจะรับไว้แล้วกันนะ เอ๊ะ หน้าของเธอ เปลี่ยนพลาสเตอร์ตอนไหนแล้วล่ะ อ๋อ อันเนี้ยน่ะเหรอ มันของไม่ค่อยดีน่ะ ใส่ใส่ไปแล้วมันหลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ ของที่ฉันให้มันจะเป็นของไม่ดีได้ยังไง เอาล่ะ ใกล้ได้เวลาแล้วพวกเราไปซ้อมกันเถอะ อ๋อ เธอลืมแล้วเหรอ วันนี้ฉันต้องไปทำพาร์ทไทม์นะ เลิกเรียนแล้วก็ต้องไปเลย อ๋อ ใช่ไหมล่ะ พาร์ทไทม์อะไร เธอเงียบไปเลย เกาฟานไปด้วยกันไหม เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงนายเอง วันนี้พวกเราไม่ต้องซ้อมแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ได้ซ้อมวันเดียวไม่เป็นไรเลย ฉันไม่ได้ไปนานแล้ว ฉันก็อยากไปเหมือนกัน ฉันก็อยากไป พวกเธอรีบกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านช้าคนที่บ้านจะเป็นห่วงเอานะ ฉันมีเวลาเยอะมากเลย ฉันก็อยากไปนั่งเหมือนกัน แล้วอี้หลินล่ะไปด้วยกันไหม ฉันไม่ไปดีกว่า พอดีคุณแม่ทำกับข้าวไว้แล้วบอกให้รีบกลับบ้านไปกินน่ะ เธอไม่ไปด้วยกันเหรอ ขอโทษนะ ถ้าอย่างนั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ พวกเธอเที่ยวให้สนุกนะ จิยายคนนี้ชวนแล้วก็ไม่ไป อี้หลินอิ่มแล้วเหรอลูก ค่ะ วางไว้ตรงนั้นเลยลูกเดี๋ยวแม่ล้างเอง ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปดูหนังสือก่อนนะคะ นี่เขาลืมแล้วจริงๆหรอ หรือเขาไม่ชอบชุดนั้นนะ เฮ้ย ในที่สุดก็หมดวันสักที มีการบ้านไหมนะ เอ๊ะ หืม แย่แล้ว เก็บไว้ในกระเป๋าลืมเลยอะ ชุดออกกำลังกาย รู้สึกไม่ดีจริงๆนะ นี่เขาลืมแล้วจริงๆหรอ ไอเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อน ติ้ง นอนยัง นอนแล้วนอนแล้วก็รู้ว่านอนแล้ว หืม กริ๊งเฮ้ย เว้ย ฮัลโหล เฮ้ย โรซี่ เธอโทรมาทำไมเนี่ย เธอเห็นรูปที่ฉันส่งให้หรือยังล่ะ ฮะ แล้วเธอส่งรูปอะไรมาล่ะ ก็ชุดที่เธอส่งมาให้ไง ฉันก็ต้องใส่แล้วส่งให้เธอดูเป็นคนแรกสิ ก็เธอคิดว่ามันเหมาะกับฉันถึงได้เลือกชุดนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วเธอก็คงจะจินตนาการไปไกลว่าถ้าฉันใส่แล้วจะเป็นยังไงนะ ฉันก็เลยใส่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เธอดูไง หืม นี่เธอเพิ่งเห็นชุดที่ฉันส่งให้เหรอ อืม ใช่ คือฉันเก็บไว้ในกระเป๋าตลอดเลย ลืมสนิทเลยเนี่ย ขอโทษนะ ฉันก็เป็นคนความจำแย่แบบนี้แหละ แย่ขนาดไหนล่ะ หืม อะไร อะไรแย่ขนาดไหน นี่เธอตั้งใจใช่ไหม <laughs> ก็ชวนคุยไปเรื่อยน่ะ เธออย่าจริงจังไปเลย ที่เธอส่งมาให้เนี่ย ยังมีของแถมมาด้วยนะ หืม ของแถมอะไรอ่ะ ก็มีการ์ดเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือน่ะ เดี๋ยวฉันอ่านให้ฟังนะ เฮ้อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ให้หลันลั่วซี ขอโทษนะ ก่อนหน้านี้ฉันเข้าใจเธอผิดไป ของสิ่งนี้เหมาะกับเธอ ที่จริงแล้ว เธอก็เป็นคนที่ไม่เลวเลยนะ ไม่ต้องอ่านแล้ว <laughs> ทำไมมันห้วนๆแบบนี้ล่ะ นี่เธอเขียนเองจริงๆเหรอ อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมวันนี้อี้หลินถึงดูแปลกๆนะ ที่แท้ก็หึงนี่เอง เฮ้ย หึงอะไร นี่เธอใช้คำให้มันถูกหน่อยสิ ฉันก็แค่โกรธที่เธออยู่ๆก็ลืมของที่ฉันให้น่ะ โอ้โอ้โอ้ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะ นี่ไง ฉันก็ส่งรูปให้เธอดูแล้วนี่ไง เธออย่ามาทำเหมือนฉันเป็นเด็กอีกเลยนะ ฉันไม่หลงกลเธอหรอก เธอนี่นะ ปากก็บอกไม่ชอบ แต่ใจเธอตอนนี้ดีใจมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่เธอเอาความมั่นใจมาจากไหนมากมายขนาดนี้เนี่ย เกลียดจริงๆเลย อี้หลิน ของขวัญเนี้ย ฉันชอบมากเลยนะ ขอบใจนะ จริงๆเลย นี่ฉันกดเขาไม่ลงจริงๆด้วยแหละ เธอชอบก็ดีแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว ฉันไม่เคยเกลียดเขาเลย จะว่าไปที่เธอเลือกไซส์ได้พอดีขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าปกติเธอก็ชอบแอบส่องหุ่นฉันอยู่แล้วเหรอ อะไรอ่ะ จ้าโยจ้าโยสู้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  เย้พวกเราชนะแล้ว เดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำนะเอาอะไรไหม ขอน้ำเย็นนะขอบใจมาก ป้าคะขอน้ำเย็น2 ขวดค่ะ เฮ้ยลืมเอาตังมา จ่ายด้วยกันเลยค่ะขอชาแดงอีก1 ขวดนะคะขอบคุณค่ะ ขอบใจนะ ขอบใจอะไรน้ำ2 ขวดแลกกับเสื้อผ้า1 ชุดคุ้มจะตาย อ่ะให้ <sighs> สดชื่นขึ้นมาเลยเมื่อกี้คอแห้งจะตายอยู่แล้ว อ้าวนี่ค่าพาระแล้วเธอไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอกเหรอ อ๋อไม่ใช่หรอกนี่ฉันกำลังเรียนอยู่น่ะพอดีปวดท้องก็เลยออกมาก่อน เอ๊ะนี่เธอโดดเรียนอยู่เหรอ ก็นั่งในห้องมันง่วงนอนจะตาย มองอะไร อี้หลินเนี่ย หุ่นดีมากเลยนะ หืม หลานรั่วสิ <laughs> ตามฉันมาให้ทันล่ะ ไอดอลหล่อมาก perfect มากหุ่นดีมากเลย ขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันยังมองว่าหุ่นดีมากเลยจริงๆนะเนี่ย ที่แท้เราก็เลือกได้พอดีกับลั่วซีจริงๆยายฝานอี้หลินเป็นคนเลือกเหรอสายตาดีเหมือนกันนะเนี่ย การซ้อมวันนี้พวกเราทำได้ดีขึ้นมากแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปพวกเราต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน <laughs> ความสามารถระดับนี้ยังห่างฉันอีกเยอะเลยเหอะ ไต้เซี่ยวเจีย ทำไมเธอถึงตามพวกเรามาอีกแล้วล่ะ ตามเติมอะไรบ้านฉันก็ไปทางนี้แหละระยะแล้วที่ผ่านมาทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นเธอเลยล่ะ ฮะสองคนนี้เอาอีกละ ก็ฉันไปทางลัดไงเธอจะทำไม คุณหนู คุณหนู ฉันมารับคุณหนูค่ะ ใต้เซี่ยวเจียเขาเรียกเธอน่ะ เหมือนจะเรียกว่าคุณหนูด้วยนะ ไม่ วันนี้ฉันจะเดินกลับเอง คุณหนูเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ อย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นห่วงสิคะ พวกเขายุ่งจะตาย ยุ่งจนไม่มีเวลาแม้แต่จะดูแลตัวเอง เขาจะมาเป็นห่วงฉันได้ยังไง เพราะงั้นเขาถึงได้ให้ฉันมารับคุณไงคะ เธอก็เป็นแค่เลขาจะมายุ่งกับฉันมากมายทำไม แม้แต่เลิกเรียนแล้วจะเดินกลับบ้านเองยังจะตามมาคุมอีกเหรอ ก็ถ้าไม่ตามมาดูคุณก็จะไปกับพวกนั้นจนดึกดื่นแล้วค่อยกลับบ้านอีกนะสิ ที่พูดเนี่ยก็เพราะว่าคุณเคยมีประวัตินะ เอาล่ะ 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 เรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันที่บ้านละกัน ใต้เซี่ยวเจีย ฮะ ทำไมเรียกชื่อเต็มเราล่ะ เธอรีบกลับไปเถอะ ให้คนที่บ้านเป็นห่วงไม่ดีหรอกนะ เด็กๆ ขอบใจมากนะ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ บ๊ายบาย พวกเราก็รีบไปกันเถอะ เอ๊ะ พวกเธอดูทางนั้นสิ ตู้คีบตุ๊กตา เพิ่งมาใช่ไหมล่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พวกเราไปเล่นกันเถอะ เสียดายอ่ะ อีหลิน ลองหน่อยไหม อันนี้เหรอ ฉันเล่นไม่เป็น ไม่มีอะไรยากหรอก ง่ายนิดเดียว ดูชนะ ดูตัวนั้นสิ เป็นเจ้าหญิงเหมือนอีหลินเลย ใช่ใช่ มีแค่ตัวเดียวด้วย หนีบมันมาให้ได้นะ ตกลง คอยดูฉันให้ดีล่ะ ดูนะ ไอดอลสู้สู้ ไอดอลเก่งมากเลย รอบนี้ต้องได้แน่นอน ไอดอลจริงจังมากเลยนะเนี่ย ได้มาแล้ว เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ฉันทำเป็นแล้วนะ ว้าว ไอดอลเก่งมากเลย อันนี้ให้เธอนะ เอ๊ะ ก็พอดีกับบทเจ้าหญิงของอี้หลินไง อี้หลินต้องแสดงบทเจ้าหญิงออกมาให้ดีที่สุดนะ อ๋อ ขอบใจนะ อยากได้อิจฉาอี้หลินน่ะ เขาก็อยากได้เหมือนกันนะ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  อะละได้ได้ได้อะละอะละละ เย้ไอดอลดีที่สุดเลย ขอบใจไอดอลมากนะโชคดีจัง ไม่เป็นไร เอ๊ะ มีกบตัวหนึ่งด้วยน่ะ ฮะเจ้าชายกบเหรอ ดูสิเข้ากับผมของลั่วซีเลย เฮ้ยมีกบจริงๆด้วย แต่ว่ามันโดนทับอยู่ข้างล่างเลยนะแบบนี้แล้วจะหนีมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ ฉันขอลองหน่อยนะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเธอทำเกินเวลานะสิ เธอต้องหนีบให้ได้ภายใน15วินะต้องหาตำแหน่งแล้วก็จับให้ดีด้วย ไม่มีเหรียญแล้วพวกเรากลับกันเถอะ แป๊บนึง ขอฉันลองอีกครั้งนะ อีหลินจริงจังมากเลยนะเนี่ย ต้องได้ต้องเอาให้ได้ ยอมแพ้เถอะ อีหลินจริงจังดีมากเลยนะเนี่ย นี่เธออยากได้อันนี้มากเลยเหรอ ก็ไม่เชิงหรอกแค่อยากลองทำให้ได้น่ะ ฮ่าน่าเสียดายจังไม่ได้เจ้าชายกบมาอยู่ด้วยกันเลย ก็ดูสิเธอได้มาตั้งเยอะแล้วนะ ฮะอะไรล่ะพวกนี้ไม่มีอันไหนพิเศษเลยนะ ก็ดูอันที่เธอถืออยู่นั่นสิ มันไม่ได้มีทั่วไปเลยนะ แล้วก็ เจ้าหญิงถ้าไม่มีเจ้าชายมาอยู่ด้วยกันก็เหงาแย่เลยสิ พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเสียใจจัง พูดแบบนี้เหมือนพวกเราทำให้เขาต้องจากกันเลยนะ เหรียญก็หมดแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ เฮ้ย นี่เล่นจนเย็นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ลั่วซี อันนี้ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไร 2 วันต่อมา อี้หลิน เรียกฉันมามีอะไรเปล่า อันนี้ ให้ ว้าว ของขวัญอีกแล้วเหรอเนี่ย ดีใจจัง ครั้งนี้จะไม่เป็นแบบครั้งก่อนอีกแล้วล่ะ ฉันจะเปิดดูตอนนี้แหละ หืม?